สวัสดีค่ะ พบกับช่องเสี่ยติน พาซิ่งแปรดแปรดค่ะ วันนี้พี่เหลาทำอะไรคะพี่เหลา
ทาสีเหล็ก
ทาสีเหล็ก เหล็กตรงนี้ใส่อันไหนนี่
อันนี้เป็นเหล็กแปรใส่ข้างบน
เหล็ก เหล็กแปรใส่ข้างบน บนสุดที่เชื่อมกับหลังคา อืม
โอ้
ว่ายังไง
ดูแล้วดูโฮมมันแพง
นี่
สรุปแล้วเอาเจริญชัยที่เคยสั่งเหล็กถูกอยู่
อ๋อ
ถูกกว่า
อ๋อ
อืม อืม
อ๋อ
สรุปแล้วสั่งจากนางรองอะไร
สั่งจากนางรอง
ใช่
อ๋อ แล้วได้วันไหนนี่
ไอ้ที่
ของมาส่งตอนไหนนี่
ไอ้ตัว ซีสาม
ให้เหล็กค่ะ
อ่ะ ซี สาม ที่จะยิงสันไทยอ่ะของเขามันไม่พอ
อืม
ทีนี้มันมีแต่สองนิ้วครึ่งเดี๋ยวจะถามช่างดูคนว่าใส่สองนิ้วครึ่งได้ไหม
อืม
เอ่อถ้ารอตัวนั้นถ้าเราถ้าไม่เอาตัวนั้นมันจะมีแต่ตัวหนาไงตัวหนามันก็แพงอ่ะสี่ร้อยกว่าบาท
โอ้ เสี่ยติน
คอยก็จะ
เสี่ยตินเน้นประหยัด ว่างั้นเถอะ
เน้นประหยัด
เน้นประหยัด ฟังนะคะทุกคน เสี่ยตินเน้นประหยัดนะคะ นี่ นี่วิดีโอคอลอยู่นะคะ ตอนนี้ เสี่ยตินบอกว่าเสี่ยตินเน้นประหยัดนะคะ
เน้นประหยัดไง อืม
ไม่เน้นแพงนะคะ เน้นราคาพอดีพอดีนะคะ เน้นประหยัด
เดี๋ยวจะถามช่างดูก่อนนะเอาสองนิ้วได้ไหม
เออลองถามดู
นิ้วครึ่ง
อ่ะถ้าส่งส่งได้ตอนไหนนี่
ตรงนี้มารื่นนี่แหละมารื่นนั่นแหละ
อ๋อ ก็จะต้องรอกันก่อนใช่ไหม ลองรอของก่อน
อืม
ถ้าเอาก็คือต้องรอก่อน
อืม
ให้ช่างรอก่อนใช่ไหม
ใช่
อืม พี่เราทาสี เรา
เอากลับบ้านแล้วบ่
ทา ทาสีเหลือง กลับบ้านแล้วนี่
เราทาสียังไม่เสร็จป่ะ
ยังยังไม่เสร็จ นี่ดิ ทาหงายคว่ำหงายแล้วนี่ คว่ำแล้ว คว่ำอีกด้านหนึ่งลงแล้ว
อ๋อ
อืมทาหนาๆเลยเลยนี่สนิมมันจะกินเอา มา
อ๋อแค่นี้แหละกันอ่ะ
มาดูผลงานพี่เหลา โอเคจ้า จะกลับทันรับลูกไหมนี่ วางซะแล้ว แล้วพี่เหลาไปเอาอะไรมาอีกนี่ ดูอันช่างซ่อมมอไซค์นั่งตากแดดบ่ฮ้อนบ่ ฮะช่าง โอ้มีพัดลมอยู่ เลยบ่ฮ้อน โอ้ โครงการหลังคา โรงจอดรถอันใหม่ค่ะ ของเสี่ยตินนะคะ พี่เอ็นนั่งรถรับส่งนักเรียนค่ะวันนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว เอาพี่เหลาไปไหนล่ะ พี่เหลา เหล็กเหล็กเหล็กขาดเหล็กอีกหลายชิ้น บอกว่าขาดเหล็กอีกหลายตัวเลย ลูกชายป๋า ดูดซ่วมมาแล้วครับดูดซ่วม เสียก๊อฟค่ะ คนขยันคนขยันทำได้ทุกอย่างค่ะ นี่แหละคนเขาจะรวย ทำได้ทุกอย่างขยันด้วย แดดแดดแบบนี้ก็แห้งเร็วค่ะทาแล้วก็แห้งเร็วดี พี่เหลาทาร่องในด้วย อืมกันสนิม เมาสีแล้วมั้งพี่เหลานี่ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูต่อนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย